ถ้าตัวที่วิ่งเร็วแต่เป็นซอมบี้แต่คำว่าซอมบี้ความหมายก็คือไงคะรูปร่างไม่ปกติ หัวงอคอหักหางสองแฉกหัวแหลมเกินไปมีฟองอากาศอยู่ในหัว หรือว่า ดี เอ็น เอ ในหัวแตกหัก แต่มันวิ่งแบบอย่างเร็วเลย ไข่มันไม่ให้เจาะค่ะ ไข่มันมีความฉลาด สเปิร์มตัวที่วิ่งเร็วที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็น The Winner ค่ะ เอ้าครูก้อยตัวที่มันวิ่งไปเจาะไข่อะมันไม่ใช่ตัวที่วิ่งเร็วที่สุดหรอ คำตอบคือไม่ใช่ซะทีเดียวนะจ๊ะ เวลาสเปิร์มมันวิ่งเข้าไป มันก็มาเป็นหลายล้านตัว เวลามันเข้าไปแล้ว มันจะไปเจาะไข่เพราะฉะนั้นตัวที่เร็วที่สุดมันจะไปเจาะไข่อยู่แล้ว แต่ว่ามีดอกจันว่าตัวที่เร็วที่สุดและต้องสมบูรณ์ แข็งแรง มีพลังงาน รูปร่างปกติและก็ ดี เอ็น เอ ปกติค่ะ ถ้าตัวที่วิ่งเร็วแต่เป็นซอมบี้แต่คำว่าซอมบี้ความหมายก็คือไงคะรูปร่างไม่ปกติ หัวงอคอหักหางสองแฉกหัวแหลมเกินไปมีฟองอากาศอยู่ในหัว หรือว่า ดี เอ็น เอ ในหัวแตกหัก แต่มันวิ่งแบบอย่างเร็วเลย ไข่มันไม่ให้เจาะค่ะ ไข่มันมีความฉลาด Natural Selection มันบล็อกตั้งแต่ในเรื่องของการปฏิสนธิ และนี่คือด่านแรกเลยของ Natural Selection ก็คือไข่บล็อกสเปิร์มค่ะ สเปิร์มถ้าผิดปกติมันไม่ให้เจาะ ไข่จะเปิดประตูนะคะให้กับสเปิร์มที่ใช่เจาะ ความหมายคือการที่จะเป็น The Winner ได้ จะต้องควบคู่ไป สอง อย่าง คืออ่ารวมเลยว่าเขาต้องปกติก่อนในทุกๆด้านที่พูด และก็ต้องวิ่งเร็วที่สุดอ่าเพราะฉะนั้นมันมีดอกจันนะ วิ่งเร็วที่สุดแต่ต้อง ปกติถึงจะกลายเป็น The Winner ลูกเราจึงจะมา